สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาพูดถึงโครงสร้างของไตแล้วก็การกรองเลือดของเสียในร่างกายนะคะ การกรองของเสียในร่างกาย จะมีอวัยวะที่สำคัญก็คือไตนั่นเองค่ะ ไตหรือ kidney kidney ของคนเรามีทั้งหมด สอง อันนะคะ สองข้างซ้ายขวา มีลักษณะคล้ายๆกับเม็ดถั่วค่ะ โครงสร้างภายนอกมีองค์ประกอบก็คือส่วนเยื่อที่หุ้มด้านนอกสุดจะมีชื่อว่า renal capsule ค่ะ ส่วนขอบทางด้านนอก สุดจะเรียกว่า lateral border ค่ะ ขอบทางด้านในจะมีชื่อว่า medial border ค่ะ ส่วนตรงกลางจะเป็นส่วนของขั้วไตที่มีเรียกรวมๆได้ว่า renal hilum ค่ะ ซึ่ง renal hilum เนี่ยจะมีโครงสร้างย่อยลงไป สาม อันก็คือ ส่วนของหลอดเลือด หลอดเลือดจะมี renal artery renal vein แล้วก็ renal pelvis หรือว่ากรวยไตนั่นเองค่ะ ต่อจากกรวยไตจะมีส่วนของท่อไตยาวลงมาเรียกว่า ureter นั่นเองค่ะ มาดูกันที่ส่วนโครงสร้างภายในของไตกันค่ะ โครงสร้างภายในของไตเราจะเห็นเป็นเนื้อไต เนื้อทางด้านนอกสุดจะมีชื่อว่า renal cortex ถัดมาจะเป็นเนื้อส่วนที่เป็นรูปคล้ายๆสามเหลี่ยมนะคะ จะมีชื่อว่า renal medulla ค่ะ ต่อถัดจาก renal medulla มาจะเป็นส่วนของมุมแหลมๆ เป็นมุมยอดของสามเหลี่ยม จะมีชื่อว่า renal papilla ค่ะ สิ่งที่จะมาต่อ renal papilla เอ่อ renal papilla เรียกอีกชื่อหนึ่งว่า renal pyramid ได้เช่นกันค่ะ ส่วนที่จะมาต่อ renal papilla เนี่ยจะเป็นส่วนที่เป็นแขนงมาต่อ มีชื่อว่า minor calyx หลายๆ minor calyx รวมกันได้เป็นแขนงใหญ่ๆก็คือ major calyx major calyx หลายๆ major calyx รวมกันก็จะได้เป็นกรวยไตหรือ renal pelvis ค่ะ ตัวเนื้อของไตที่อยู่ระหว่าง renal medulla กับ renal medulla เนี่ยจะมีชื่อว่า renal column ถัดมาเราจะมาดูส่วนของตัวกรองก็คือส่วนของเนฟรอนที่อยู่เป็นหน่วยย่อยของเนื้อไตเข้าไปอีกทีหนึ่ง ส่วนของเนฟรอนเนี่ยจะมีหน้าตาแบบนี้ เราจะมาแยกเป็นส่วนที่หนึ่งก็คือส่วนของ renal corpuscle หรือส่วนที่เป็นกระจุกในการทำหน้าที่กรองนั่นเอง มีส่วนประกอบก็คือหนึ่ง glomerulus หรือว่าพวกเป็นเส้นเลือดฝอยๆที่อยู่ข้างในที่ทำการหน้าที่การกรอง ตัวที่ล้อมล้อม glomerulus อยู่จะมีชื่อว่า Bowman capsule นะคะ ทั้งสองตัวนี้รวมกันจะเรียกว่า renal corpuscle นะคะ ส่วนที่สองจะเป็นส่วนของ renal tubule renal tubule เนี่ยจะเป็นส่วนของท่อลำเลียงต่างๆ ในการลำเลียงสิ่งที่ถูกกรองแล้วและดูดกลับต่างๆ แบ่งได้เป็น สาม part ก็คือ part ที่หนึ่งจะเป็น proximal convoluted tubule พี ซี ที หรือว่าท่อขดส่วนต้นของ หน่วยไตนั่นเอง ท่อขดส่วนต้นเนี่ยจะทำการดูดกลับสิ่งต่างๆของสิ่งต่างๆ พวกน้ำตาล น้ำ ไอออน หรือว่า กรดอะไรต่างๆ แบบกรดอะมิโนอะไรเงี้ย ก็จะดูดกลับที่ใช้ได้นะคะ ส่วนที่สองจะเป็นส่วนที่เป็น loop of Henle นะคะ loop of Henle เนี่ยจะเป็น loop ที่เป็นคล้ายๆตัว U ลงมา จะดูดกลับคล้ายๆกันค่ะ คือดูดกลับน้ำและธาตุอะไรต่างๆ ที่ดูดกลับได้ ส่วนสุดท้ายจะเป็นส่วนของ distal convoluted tubule หรือ ดี ซี ที เป็นส่วนท่อขดส่วนปลายนั่นเอง ท่อขดส่วนปลายนี้ก็จะดูดกลับพวก ไอออน โซเดียม โพแทสเซียมต่างๆ ดูดคล้ายๆกันหมดเลย ต่อมาเราจะมาดูการ เราจะมาดูเส้นเลือดอะไรต่างๆ ที่มาพันในท่อขดต่างๆนะคะ หน่วยไตเนี่ยจะมีเส้นเลือดที่เข้ามาอยู่ทั้งหมดสองเส้นก็คือเส้น renal artery แล้วก็เส้น renal vein นะคะ ที่มันอยู่ที่ขั้วไต ซึ่ง ที่ส่วนขดท่อขดนะคะ ส่วนของ tubule ทั้งหลายทั้งสาม part เนี่ยจะมีเส้นเลือดฝอยไปพันพันพันอยู่ที่ท่อด้วย ซึ่งท่อขดส่วนต้นคือ พี ซี ที แล้วก็ท่อขดส่วนปลายคือ ดี ซี ที เนี่ยจะมี เส้นเลือดฝอยที่ไปพันอ่ะชื่อเดียวกันก็คือ peritubular capillaries นั่นเองค่ะ เป็นท่อเป็นไปขดขดขดที่ท่อนั่นเองเพื่อ เอ่อลำลำเลียง เลือดต่างๆ อืม ส่วน ที่เป็นส่วนของ Henle loop นั้นจะมีส่วนที่เป็นเส้นเลือดที่ไปพันอยู่จะมีชื่อว่า vasa recta นั่นเองค่ะ ส่วนท้ายสุดหลังจากกรองแล้วก็ดูดกลับทุกอย่างเสร็จแล้วจะส่งไปที่ collecting duct นะคะ collecting duct มันก็จะดูดกลับเฉพาะน้ำเท่านั้นแล้วก็ส่ง ออกเพื่อส่งของเสีย ออกนอกร่างกายนั่นเองค่ะ เรามาเริ่มกันนะคะ เริ่มกันด้วย เออ เลือดเนี่ยก็จะเข้าจาก renal artery เนี่ยเข้าไปที่ glomerulus หรือตัวที่กรองนะคะ แล้วก็เข้าไปกรองกรองกรองแล้วส่งต่อมาที่ท่อ พี ซี ที ท่อส่วนต้น แล้ว ก็ดูดกลับต่างๆที่เคยว่าไปก่อนหน้านี้แล้ว แล้วก็ส่งต่อไปที่ Henle loop แล้วก็ดูดกลับต่างๆ น้ำและธาตุแล้วส่งไปที่ proximal เอ้ย ส่งไปที่ distal หรือส่วนปลายนะคะ เมื่อ ดูดกลับอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้ว distal convoluted tubule เนี่ย ก็จะส่งไปที่ collecting duct นั่นเอง เพื่อส่งออกนอกร่างกาย สรุปการลำเลียงปัสสาวะนะคะ การลำเลียงปัสสาวะปัสสาวะก็คือของเสียที่เกิดจากการที่เรากรองมาเมื่อสักครู่ มาสรุปกันก็คือ เริ่มจาก afferent arteriole เป็นส่วนเส้นเลือดขาเข้าไปเลยค่ะ เข้าโกลเมอรูลัส ส่งไปที่โกลเมอรูลัส แล้วก็โบแมนแคปซูลเพื่อทำการกรองกรองกรองของเสียแล้วก็ส่งออกไปที่ ส่งออกของเสียออกมานะคะ ไปที่ proximal convoluted tubule หรือว่า พี ซี ที แล้วส่งไปที่ loop of Henle แล้วส่งไปที่ distal convoluted tubule ดี ซี ที เมื่อกรองดูดซึมอะไรเสร็จแล้วก็ส่งไปที่ collecting duct แล้วต่อด้วย renal pelvis จริงๆ แล้วก่อนที่จะถึง renal pelvis ก็ต้องผ่านพวก minor calyx major calyx ก่อน แล้วถึง renal pelvis renal pelvis ก็จะส่งไปที่ ureter ureter ก็คือท่อไตนะคะ ส่งปุ๊บผ่านท่อออกไป เพื่อที่จะไปพักที่ urinary bladder urinary bladder ก็คือกระเพาะปัสสาวะเพื่อพักปัสสาวะเตรียมที่จะขับถ่ายของเสียออกนอกร่างกาย โดยผ่านท่อสุดท้ายก็คือท่อที่มีชื่อว่า urethra หรือท่อปัสสาวะนั่นเองค่ะ